จากเพนะปินตูปมสูตรนะครับจะมีอุปมาของขันธ์ห้าทุกขันธ์เลยนะครับต่อมาก็ จะเป็นเรื่อง สังขารทั้งหลายนะครับสังขารก็ดูเหมือน พวกเรานี่แบบโอ้โหวุ่นวายหากันมากหาความดี แสวงหาบุญแสวงหาสติแสวงหาปัญญาแสวงหาอะไรที่ดูมั่นคงก็คือส่วนใหญ่ก็แสวงหาคุณความดีนะคุณความดีก็เป็นสังขารนะ นึกว่าจะมีแก่นแต่ว่าอ้าวสติก็เป็นของไม่เที่ยงอีกปัญญาก็เป็นของไม่เที่ยงอีกความดีก็ไม่เที่ยงอีกนะไม่รู้ยังไงทำนองนี้นะครับอันนี้ก็เหมือนบุรุษที่ต้องการควานหาแก่นหาสาระนะครับถ้าไม่รู้จักว่ามันไม่มีแก่นสารมันเป็นของที่ไม่เที่ยงถ้าไม่รู้จักอย่างนี้ก็แย่เลยท่านก็เลยอุปมาเหมือนกับ บุคคลแสวงหาแก่นไม้แต่ไปหาที่ต้นกล้วยนะครับ เสยถาปิภิกขเวปุริโสสารติโกสารคเวสีสารปริเยสนังจระมาโน ตินหังกุทาริงอาดายะวนังปวิเสยะ ดูก่อนภิกษุทั้งหลายอุปมาดุจว่า บุรุษคนหนึ่งเป็นผู้ที่แสวงหาแก่นไม้นะต้องการหาแก่นไม้สารคเวสีนะสารติโกมีความต้องการแก่นไม้สารคเวสีแสวงหาแก่นไม้นะ สารปริเยสานังมองหาแก่นไม้ก็เลยถือเอาขวานที่คมเข้าไปในป่านะ โสตัตถะปัสเสยะมหันตังกะทลิขันธังอุชุงนวังอกุกุชกะชาตัง บุรุษคนนั้นก็ได้เห็นซึ่งต้นกล้วยอันนี้เป็นอุปมา สังขารทั้งหลายนั่นเองต้นกล้วยต้นเบ้อเริ่มเลยใหญ่มากนะครับซึ่งเป็นลำต้นตรงดิ้งเลยเป็นต้นหนุ่มๆด้วยดูดีเลยนะไม่มีส่วนที่ดูเสียหายใดๆนะเขาก็เอาแล้วทีนี้ตะเมนนางมูเลฉินเดยะก็ตัดโคนก่อนเลยตัดโคนแล้วก็ตัดปลายตัดปลายแล้วก็ริดใบต่างๆนะแล้วก็ตัดตัดตัดแล้วก็ลอกกาบออกนะครับอย่างนี้ พอตัดใบแล้วก็ลอกกาบออกไปเรื่อยๆนะครับ ทุกท่านก็คงพอนึกภาพออกนะนอกๆก็ดูจะเขียวๆหน่อยนะนะสีสันเขียวๆนิดนึงดูแข็งหน่อยแต่ก็ไม่แข็งมากอะไรนะพอลอกไปเรื่อยเอาก็ชักขาวขึ้นขาวขึ้นขาวขึ้นนะ ไล่ไปเรื่อยๆนะ ลอกกาบไปเรื่อยๆแม้แต่เพคุงปิเนี่ยก็คือกระพี้ก็ยังไม่มีเลยนะ กุโตสารังแล้วแก่นมันจะมีแต่ที่ไหนขนาดกระพี้ยังไม่มีเลยปกติมันต้อง เปลือกนะต้องมีกระพี้แล้วก็มีแก่นนะอันนี้แม้แต่กระพี้ยังไม่มีเลยมีแต่เปลือกนะแล้วเปลือกก็ไม่ได้แข็งแรงอะไรนะอย่างนี้นะครับแล้วแก่นมันจะมีแต่ที่ไหนทำนองนี้นะครับมันก็เหมือนกับสังขารทั้งหลายที่ดูสีสันต่างๆข้างนอกสีเขียวพอข้างในเข้าไปก็อาสีขาวอย่างนั้นอย่างนี้ แต่ว่าที่จะมีเป็นของแก่นสารเที่ยงมั่นคงนี่มันไม่มีมันมีแต่ของไม่เที่ยงทั้งนั้น มีแต่ของ ไม่เป็นตัวไม่เป็นตนทั้งนั้นเลย ตะเมนังจักกุมาปุริโสปัสเสยะนิชาเยยะ โยนิโสอุปปริเคยะ บุรุษผู้มีตาดีมองดูเพ่งดู ใคร่ครวญดูโดยแยบคายนะก็ จะเห็นโดยความเป็นของ ว่างเปล่า ปรากฏเป็นของไม่มีแก่นสารกิงสิยาภิกขเวกะดลิขันเทสาโร ดูก่อนภิกษุทั้งหลายสาระในต้นกล้วยจะมีได้อย่างไร อันนี้คือสังขารอุปมาต้นกล้วยนะครับ